สะพานนู้นใช่ไหม
โอ้ยมันยิง
ถ้ามันอยู่สะพานนู้นเราข้ามสะพานนี้ได้นะ
นี่สะพานนี้สะพานนี้สะพาน
mark เหลือง
Marked a location.
มาบ้ามาบ้า วิ่ง
สะพาน
วิ่งมาวิ่งมา
บอลพี่บอลเจนพี่บอลเจน
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาสะพาน mark เหลือง ยิงเลยเหรอ
โดนไปหนึ่ง โดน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 เจ็บ
mark เหลืองมีคน mark เหลืองมีคน
โดน
mark เหลืองมีคน
สะพานไง
สะพานนะระวังนะระวังนะ
ตรงนั้นมีรถจอด
มึงไม่น็อกไว้สัตว์
Enemies ahead!
นาเซียขับเลยพี่
ไม่ไปเอาไม่ได้ต้องข้ามฝั่งไง
เฮ้ยมันไปแล้วฮัลโหลสะพานไปแล้วสะพานไปแล้วไม่มีแล้ว
ยางมันดักมันดักครับมันดัก
สะพาน เหรอ เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอ้อมดีกว่าวิ่งอ้อมดี
จะดักเรา
ไม่ไม่ถ้าถ้าจะมาต้องไปเอา
กว่าดักดักดัก
mark เหลือง mark เหลืองเห็นคนเดียว
มอลทอกมอลทอกมอลทอกฮัลโหล
ต้องช่วยไหมอ่ะตรงนั้นต้องช่วยไหมอ่ะ
เชี่ยมอลทอกกลางป่าเลยสัส มึงเผาป่ามึงผิดกฎหมายนะเว้ยเฮ้ย
วิ่งอ้อมดีกว่าวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม
บนเขาบนเขาบนเขา
Marked a location.
Red zone เดี๋ยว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 ใช่เหรอวะฮะมีเหรอคนมีอีกเหรอ ตรงนี้หลอดเลยวิ่งโล่งๆ red zone อยู่ข้างหลัง
เออ
เขาอยู่ตรงนั้นสี่เลยนะตรงบ้านที่พี่เอามาเมื่อกี้นะ
ใช่ ก็เห็นอยู่ เมื่อกี้จะจะไปรถตรงนั้นน่ะถึงถึงวิ่งกลับมันกระตุกมันกระตุก
เขาเขาเพิ่งขับ
ระวัง red zone นะเบอร์สามใครวะสกายดู red zone ข้างหลังให้หน่อยตรงเมื่อกี้ที่ red zone ตกอ่ะ
อยู่ มองอยู่ มีแต่มีแต่ส้นตีนนี่แค่บนเขาคอกูอยู่เนี่ย
สามสี่สามสี่สามสี่ยังไม่บวกนะต้องประมาณสามสิบ
อย่า นะ หัน หันได้กูสวนหมดไหม
บ้านปิด ไม่รู้สะพานข้ามได้ไหมแต่บ้านปิดตรงนี้
ไอ้เรา
เอ็ม สองสี่เก้า
นี่เหรอวะ
เย็ดเค
มอไซค์
หมวกสามเหลือใครมียังมีไม่มีไหมน่าจะมีหมดแล้วมั้ง
อ๋อ
I got supplies.
พี่อามพี่อามพี่อามมองมองบนฟ้าพี่มองบนฟ้าหน่อย
มีแล้วมีแล้ว
ว่า
เห็นอะไรเห็นอะไรปะ
บนฟ้าไม่เห็น
เหี้ยจ้าขนาดนั้น
กูอยู่กับไม่เห็น
รายการ มองไปทางบ้าน
ไม่เห็น
สวย
ก็อยู่นอกหมอกไม่เห็นอะไรเลย
แต่คอมมันโดน เนื้อขนาด อ่ะมันลงแล้วไอ้ดอกอ่ะ
ไม่เห็นโอ้โหไอสัตว์
ชอบเหรอ
เกินไปไม่เห็น
โอ้ยคอมมันโดนปรับขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนตรงบ้านฝั่งโน้น กูทำไงดีกูลงไม่ได้ด้วย
นี่นี่ขึ้นสะพานนี่ขึ้นสะพาน
น้ำอยู่ไหนวะจะลงน้ำลงไม่ได้วะ
บนสะพานเล็ก
เฮ้ยไปไปไป
ไม่มีน้ำมันน้ำแข็งหมดเลย
ไม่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  มันมีรถจอดตรงเนี้ย
Enemies ahead!
เออเห็นเห็นรถอยู่เห็นรถอยู่
ไม่ drop นะหรือ drop วะ
นี่นี่
หรือ drop วะ เนี่ยคันนี้ drop ไหม
แล้วก็
Enemies ahead!
เฮ้ยมีเฟก
drop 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 drop
มีเฟทาน
Marked a location.
drop drop มี flare
ทานมีเฟ
โอเค แอบก่อน รถเก๋งน่าจะ drop อยู่อ่ะคันนี้ติ๊กอ่ะ ต้องเอาอ่ะต้องใช้อ่ะเดี๋ยววิ่งเอาให้ red zone ตกอะไรตรงนั้นอีกวะไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว วิ่งจะวิ่งสกายจะวิ่ง จะวิ่งเลาะตรงกลางหรือว่าจะวิ่งเลาะริมเลเลือกเลือกให้หน่อย เร็วสกาย
เลริมเลริมเล
ริมเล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 นะ ตกริมเลไปยาวไป
ไม่ต้องเข้าเมืองใหญ่นะเล่นบ้านเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟังเสียงเท้าให้ หลังนี้ไม่อยู่อ่ะ แปลนู้นแล้วกัน
หลังหน้าหลังหน้าจอดเลยนะตรงเนี้ย
จอดเก็บยังไงวะเอาเก็บได้โอเคไปไปไปก่อนไปก่อนเก็บเก็บรถแป๊บ
ทางโฟเขายังไม่ได้ปะ
มันใช้ เอ เค น้ำมันเหรอไม่ต้องใช้หรอกเฮ้ยกระตุก
Watch out!
กระตุก กระตุกกระตุก คนคนไหนวะ รถมา ไม่จอดช่างมันไม่ต้องยิง ไปไหนวะน่ะไปนู่นแล้วโอเค
ขับหนีไปก่อน
ไม่ถ้าเกิดมันจอดอะยิงไม่จอดไม่ยิงไม่ยิง ไม่รู้กี่ตัว
โอเคโอเคปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
เมื่อกี้ผมติ๊กตรงไหนมีคนวะแถวเนี้ยไม่ใช่ตรงเนี้ยตรงไหนที่ที่มันมีคนนะลืมที่ติ๊กเมื่อกี้ลืมแล้วเนี่ยลืมจุด
สองสองที่บอกกันอยู่
โอเคโอเค
ตรงนี้ ตรงบนเขาบนเขา
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ที่แค่กันที่ที่เราขับรถหา เคลียร์แล้วที่แค่กันชนะด้วยประเด็น
ดูวงดูวงก่อน ที่สองคนบวกแล้วบวกทุกคนแล้วสบาย ตอนนี้เล่นเล่นเล่นเอาบวกเล่นเอาคะแนนบวกพอไม่ได้หวังเลยมาก
ที่แฟกันชนะ ที่แฟกันชนะว่ะ ก็ขออีก
โอ้นอนกันใช่เหรอ โอเคนอนมั่ง
เนียนนะ
เออเนียนป่ะเนียนป่ะสกายกูเนียนป่ะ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  โอ้วงว่ะวงไปนู่นว่ะ
เอาไงยังไง
กูเนียนไหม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 
จะ ไม่จะวิ่งไปหรือว่าจะจะขับรถไป รอดอิมเดย์เหมือนเดิม
พี่แอมพี่แอมกูเนียนไหม พี่แอมกูเนียนไหม
เอาเอาระเบิดไปกินสักลูกไหม
เนียนไหม ไม่
ไม่ไม่จะวิ่งไปหรือว่าจะขับรถไปให้เลือก
ไม่ไม่กูหรอก
วิ่งไปได้ป่าวะ
ไม่ถูก
วิ่งแล้วกันกู
วิ่งล้อริมเลยกันอยู่แต่แม่งเสื้อแต่ละคนแม่งกรีดกันมากเลยเฮีย กูอะตัวดีเลย
เฮ้ยใครทำมันนี้บ้างอะไอ้ให้ให้ระเบิดไฟมันติดติดหัวทำไงอะถือระเบิดอะบอกเป็นเป็นระเบิดไวๆอะ
เดี๋ยวเขาเอาเดี๋ยวผมปังส่งไอ้สัตว์ที่กูรู้ไอ้สัตว์แน่เฮียนี่ละลิ้น
อะไร มีมีคนข้างหน้า
ไม่ต้องหยิบระเบิดมาสวนเลยมีคนบวกบวกคนบวกกันคนบวกกันอยู่
เอออ่าโอเค
ข้างหน้าเลย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไม่ไม่ไม่มาถึงพี่บอลอะใจเย็นนะ แต่ปามาเขาใส่ผมแหละเมื่อกี้นะ พี่ใจเย็นนะ
รถขึ้นไม่ได้
ใช่ ไอ้ท่าหลังคุณคุณนะ ใจเย็นนะเป็นต้องคำนะกูบอกจะยิงแน่ เขาบอกอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นทิศนู้นทิศนู้นฮัลโหลมันวิ่งไปแล้ว
Watch out!
เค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 
Marked a location.
เห็นวิ่งอยู่เห็นวิ่งเห็นวิ่งอยู่
โอเค
แถวเรือน่าจะแถวเรือ ยังไงมันเข้าเรือไปแล้วจะบอกว่าเรือขึ้นเขาไปวะ สามสองสามตัวลองส่องส่องไปดิ
โอเคโอเค
นี่นี่ตรงนี้นี่นี่อยู่อยู่นี่นี่เห็น
Marked a location.
ครับครับ
ตรงนี้เลยนี่
Marked a location.
อยู่กันพี่แอมปะพา
ดูแล้วอันนี้อันนี้เห็นประมาณสองสามตัวนะที่เหลือยังไม่เห็นนะเห็นแค่นี้นะ ระวังนะระวังนะวิ่งวิ่งดูเลยนะ
เขาอยู่ประภาคารเขาอยู่ประภาคาร
ปล่อยปล่อยปล่อยเขาอยู่ไปปล่อยเขาอยู่ไป เรา
มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนกันนะ
ประภาคารประภาคาร
ประภาประภาคารล่าสุดประภาคารวิ่งตายไปแล้ว
อาคาร
รอรอรอดักประภาคารป่ะรอดักดีกว่า
อยู่บ้านนี้แล้ว
วงเรา
บ้านไหน บ้านหน้านี่เหรอบ้านนี้เหรอบ้านนี้เหรอบ้าน นี้เหรอ
Enemies ahead!
บ้านละเออบ้านละไม่ใช่บ้านหน้าดิบ้านหมายมาร์กอะมาร์กอะมาร์กอะ
หน้าอีกใช่ป่ะโอเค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 
มาร์กฟ้าเออ แต่ระวังตรงนี้หน่อยเผื่อมีตัวเหลือ ทำอะไรพี่ เข้าไปหา ต้องขยับไปอีก
วิ่งตรงๆเข้าไปเดี๋ยวนำให้ก่อน
ไป
ตอนนี้เคลียร์ต้องไปอีก
ลงล่างเลยเล่นล่าง
ดูตรงประภาคารเลยนะเฮ้ยมีของให้เก็บให้เก็บเลย
เฮ้ยข้างบน
ฮะ
มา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 
ข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่า
เล่นเล่นข้างบนสองคนเล่นล่างให้ ไปเลยไปเลย
สรุปต้องลงล่างพี่
เฮ้ย เห็นแล้ว หลังนู้นหลังนู้นเลยหลังหลังริมสุด
ดูนะ
เพราะว่าหลังนู้นอยู่ในวง
Enemies ahead!
ต้องไปว่ะ ไปแล้วกัน
ต้องชาร์จอะ
ไม่รู้กี่ตัวไม่แน่ใจ
ต้องข้างล่างวิ่งกันสอง
เฮ้ย โอ้เย็ดแม่ไปแล้ว ไม่ติ๊กไม่ติ๊กกูแตก สองตัวบนซ้ายไกลๆบนนี้บนนี้สองตัวสะพาน สะพานติ๊กสะพานอีสัตว์สะพานติ๊กเออ
Enemies ahead! Enemies ahead!
สะพานสองตัว ที่เหลือไม่รู้ ไปไหนกันวะ
วงมาพี่บอลขึ้น
สภามีนะใกล้ๆเลยระวังที่เหลือไม่รู้ บ้านนี้อยู่ในวงอยู่ ไอตัวพระปาคารไปไหนแล้ววะเออ
เอาเอาว่ามันวิ่งมาแล้วไง
บ้านไหนติ๊กเข้าๆเฮ้ยมีคนหน้ากูหน้ากูสองตัว
เขาวิ่งวิ่งมานี่ไง
ตรงนั้นตรงนั้นสองตัววิ่งขึ้นไปแล้ว
Enemies ahead! Enemies ahead!
อยู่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 บนเขาไม่ใช่หลังหินแล้วขึ้นขึ้นขึ้นไปยาวเลยสองตัว ขึ้นไปยาวเลย
Enemies ahead!
หน้าสองตัวตรงตรงสะพานเมื่อกี้ ลงไปว่ะ หายไปไงวะเนี่ย
ต้องวิ่งตรง
ก็บีบอีก
ตรงๆว่ะไปดิ ต้องมีรถว่ะ
อืม
แย่ว่ะไม่มีรถแตกได้แค่นี้แหละ
เอางั้นเลยเหรอ
นั่นได้แค่นี้จริงๆนั่นได้แค่นี้ ต้องมีรถ
ไปได้แค่สองอ่ะ
ไอ้ดับไอ้ดับ
เห็นแค่เห็นสองเหมือนกัน ไปไหนแล้ววะ
มี snowmobile อ่ะไปได้แค่สองอ่ะ
ไปดิไปไปก่อนไปก่อนเลยสองคน
ไปไปดิพี่อ้ำยิงคมอ่ะ
ยิงคมกูถนัดสกาไม่ถนัด เอ เค
มึงไม่ต้องหาด้วย
เฮ้ยวิ่งอยู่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 โอ้มันไปไหนวะน่ะนั่น
เออเฮีย
น่ะวิ่งอยู่สองตัว
Enemies ahead!
ปล่อยมันเถอะ
ปล่อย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 
ดูมันเฉยๆมันยิงเราเมื่อไหร่ใส่แม่งเลยรอเฮียอะไร
ระวังบ้านซ้าย กูเช็คบ้านซ้ายให้ถ้าแตกปล่อยเลยนะ ไม่เอาดีกว่าไม่เช็คดีกว่า ตรงๆไปแทงตรงๆไป โอ้โห
เจต้องดูวงไว้ว่าจะไปไหน
กูหาพุ่มอยู่ก่อน อืมพุ่มเนี้ยอืม
เหลือสิบคนละ
มาวิ่งไป
ไม่ออกมา
ไม่มาวิ่งไปบ้านหลังเนี้ย
เฮ้ยบนเขาบนเขาฮัลโหล บนเขาบนเขาเห็นไหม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 เต็มตัวเลยเอาโผล่อย่าโผล่ไว้อย่าโผล่ไว้มันเห็นมันเห็น เขาบนเขา
มักเหลืองสองตัว ที่เหลือไม่รู้ละ ไอ้ตรงเมื่อกี้
Marked a location.
อ๋อไอ้ตรงที่เห็นเมื่อกี้ของมั้งสองตัวที่ติ๊กตอนแรกอ่ะ
Marked a location.
เนี่ยเนี่ยแต่แต่ก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่าตรงตรงนั้นสองตรงตรงตรงที่ผมติ๊กสองเราสาม
อ่า
สี่เจ็ดอีกสามตัวหายไปไหน
ไอ้ดอกไอ้ดอกสี่
สี่เหรอโอเคงั้นก็เหลือตัวหนึ่งหายไปไหน
ไอ้ไอ้ดอกเข้าวะ เนี่ยบ้านหมู่บ้านหน้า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 
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวรอรอดูวงก่อน ต้องต้องต้องงัดสัก
หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้
ไม่ต้องต้องงัดสักตีหนึ่งอะเอาตีที่มันมีจำนวนคนชัวร์ๆมักเหลืองมีสองตัวอยากงัดตีตีมักเหลืองก่อนถ้าถ้าจะงัดอะ
หมู่บ้านสอง
มักเหลืองมีสองตัว ไม่สองก็สามนะไม่แน่ใจไม่สองก็สามมันเหลือเศษตัวหนึ่งไม่สองก็สาม
เอาไป หมู่บ้านตรงเนี้ยมี
โอเค
รอดูวง
รอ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  โอ้ เอ
เอ
เฮ้ยนี่ไง
ดับเบิลยู
ดับเบิลยู
ยิงมาแล้ว
เออ เฮ้ยมีสโมคขึ้น
บนเขาวิ่ง
อุ้ย
บนเขาวิ่งแล้วนะ
Watch out!
เอาไอเดียเราต้องเอา mark เหลืองก่อนอะ ไอเดีย หรือว่าจะไป
อะไร
mark ฟ้าเลยเอาไงไม่รู้ โอเค
เอาเลยเอามาเลยมาเลยก่อนก็ได้
เออเออ
ทนายเก็บเสียงด้วย
เราต้องเอาไปก่อน ยิงกันนะ
ไม่รู้ mark เหลืองไปยังนะ
หมดเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยดอกยังอยู่
เฮ้ย mark เหลืองตาย mark เหลืองตายเป็นกล่องแล้ว mark เหลืองตาย เอาแล้ว เอาแล้ว mark เหลืองตายนี่ไงเป็นกล่องนี่ไงเป็นกล่องเนี่ย
สาม
mark เหลืองเมื่อกี้เนี่ยเป็นกล่องแล้วเนี่ย เป็นกล่องแล้วเป็นตอนไหนวะตอนแรกมีนะเว้ย
Enemies ahead! Watch out!
ผมไม่ไม่ไหววะจะไปยังไงวะ โอ้เย็ดเกร่ แป๊บหนึ่ง ต้องวิ่งฉีกเนินซ้ายไปอ่ะรอดอยู่
Marked a location.
ฟังสิ
โอเค ต้องวิ่งวิ่งฉีกเนินซ้ายอ่ะ
นั้นหนึ่งเจ็บแล้ว
อ่ะ
สวย
ผมอยู่ได้นะยืนยาวได้นะพี่ต้องไปสองคนอ่ะไม่งั้นมันยิงโห่ด้วย
มีรถจอด รถระเบิด
วิ่งไปทางแล้ววิ่งวิ่งไปทางแล้ววิ่งไปทางแล้ววิ่งไปทางแล้ว สอง
เห็นแล้วโอ้โหกูตายอืม
ลงบ้าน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 ไป
ปล่อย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 ทำอะไรไม่ได้ปล่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว
วิ่งวิ่งต้องวิ่งวิ่งมาฝั่งนี้วิ่งฝั่งนี้วิ่งมาเล่นเล่นฝั่งนี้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 
หลังกำแพงพี่ หลังกำแพง
อุ้ยคานมาคานมา
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าวงครับ
ต้องทิ้งต้องทิ้งต้องทิ้งไม่ได้ไม่ได้ต้องทิ้ง ต้องเข้าวงด้วยอะ
มองมองไม่เห็นอะเดี๋ยว อุ้ย ตรงไหนวะ โอ้ยิงไม่ทันมันเห็นกำแพงแล้ว
ทางซ้ายไงต้องเมื่อกี้เมื่อกี้ต้องเล่นทางซ้ายก่อนก็บอกอยู่เล่นทางซ้ายก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซ้ายขวา แล้วโดนขวามาอีกขวามันยิงมาไงมัน
ไม่ขวาขวาขวาสกายล็อกให้อยู่เมื่อกี้ได้อยู่
ด้วย อืม ขวาคือมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้จริงๆเลยมองไม่เห็น
เพราะฉันรู้เธอคนหลายใจ
ไป